ปีใหม่แล้วครับผมก็ยังขยับกรับกรับขวดเปล่า บางทีเหมือนเลียนครูแจ้งบางทีเหมือนแสงไม่เมาไม่เมา บางทีก็เหมือนเบลอเบลอบางทีเผลอเผลอก็ออกเพลงยาวด้วยเป็นวันดีปีใหม่ขออวยพรชัยสำนวนแพรวพราวขอให้ทุกท่านมีสุขรื่นเริงสนุกสดใสสกาว สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พลังมีทวีคูณถึงขั้นเหินหาว โรคาพินาศสิ้นไปปลอดทุกข์ปลอดภัยทุกสุขทุกเช้าโชคดีด้วยบุญหนุนส่งสมเจตจำนงสมประสงค์ทุกคราวทำกิจใดใดให้ลุล่วงโอกาสตักตวงแตกหน่อแตกจาวเจริญรุ่งเรืองวิไลยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นที่เกรียวกราว มีคนเคารพรักมากมายซื่อสัตย์มิคลายในทุกเรื่องราวผู้คนแห่พร้อมล้อมหน้าเลื่อมใสศรัทธากว่าแก้วแวววาวเงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมาเกียรติบรรเจิดฟ้ายิ่งกว่าเดือนดาว